กระแสของเกมแนว Brainrot ช่วงนี้ถือว่ามาแรง คุณเห็นภาพนี้ไหม นี่จะเป็นภาพสมองของคุณในอนาคต หลังจากที่เสพเกมพวกนี้ติดต่อกันยาวนานถึง สาม อาทิตย์รวด ฮะพี่แล้วพี่รู้ได้ยังไงว่าสมองของเราจะกลายเป็นขี้หลังจากที่เสพสื่อพวกนี้นานเกิน ตัวอย่างไม่ต้องไปดูที่ไหนไกล นี่ตัวผมนี่แหละ กูเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้ว แต่เดชะบุญนี่เป็นเพียงแค่ระยะแรกนะครับ ระยะแรกก็แค่จะเริ่มคุยไม่รู้เรื่องระยะที่สอง เสียงที่ออกจากปากคุณจะเริ่มเป็นภาษามนุษย์ต่างดาว ผมรู้ว่ามันอันตราย แต่ผมก็ยังไม่หยุดที่จะเล่นเกมพวกนี้ By the way คุณผู้ชมผมไปเจอเกมที่กำลัง popping off เลยนะครับ ของแบบเกมแนว Brainrot Catch and Feed a Brainrot จับ Brainrot ให้อาหารมัน แล้วก็นั่งมองดูมันอีโวเพื่อแลกกับยอดวิวคลิปใน YouTube ผมไม่แคร์นะครับว่าสมองของกูนั้นจะเป็นยังไง Step one click the big red button and pump the food five times เขาให้เรากดเหรอ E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  Oh Oh What the Void carrot Feed your chimpanzini bananini โดยการกดคลิกที่ตัวเขากดคลิก <gasps> What the ทำไมแกอีโวเป็นร่างนี้วะ ผมรู้ว่าผมจะได้เห็นแบบจิมบันซินีบานานินีในเวอร์ชันแบบ big oh my god so big yeah สมองกูไปละ บวกหนึ่งคลิก no game pass what do you mean upgrade อ๋อ นี่จะเป็นการอัปเกรดฟาร์มเหรอ พัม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 เออ starter pack ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งหลอกขายกู step ห้า equip your lasso เหรอ แล้วก็ไปจับตัวจิมบันซินีบานานินีที่ถนน ไหนดูหน่อย นี่เลยเดี๋ยวกูจับตัวนี้ใช่ไหมจับตัวนี้ เพราะผมจับได้แค่ตัวนี้คุณผู้ชมครับ เฮ้ย จับดิ เฮ้ย เนี่ยจิมบันซินีบานานินีเนี่ย oh my god มันจับยังไงอะ brother E เฮ้ย what the go เฮ้ยเนี่ย มันมึงมึงให้กูเล่นชักเขยอเหรอ yes ฉันได้แกมาแล้วมันนี่เลย โอ้โห เฮ้ย เอาไว้ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะถอนเงินออกมาก่อน ถอนเงินออกมาก่อน แล้วก็ยังไงเนี่ย กดซื้อตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการซื้อ Plant Farm Infinite Offline Goal โตแบบตอนที่กูปิดเกมอย่างนั้นเหรอ จัดไปเรียบร้อย โอ้ Pick up food เฮ้ยเจ๋งว่ะไอพวกนี้เป็น XP นะครับ เอา XP ให้ตัวนี้กิน ผมต้องทำการกดคลิก โอเค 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 มันใกล้ level up ละ อันนี้ XP เยอะไปคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมทำการปั๊มแครอทให้กับไอตัวน้อยๆนี่กิน ปั๊ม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 ผมเอาออกมาเลยได้ไหมโถมาโถมันเพิ่งสิบสี่ XP เองอะ
Frigo Camelo, Buffo Fardello,
โอเค
nel centro della città.
กินนี้เข้าไป สุดยอด กินนี้เข้าไปด้วย yes เป็นเลเวลสามมาใช่ไหม เกมนี้มันขโมยแบบสัตว์คนอื่นได้ไหมวะ คือมันไม่ใช่ Steal a Brainrot ผมคิดว่ามันไม่น่าที่จะขโมยได้ ถ้าขโมยได้นี่แย่เลยนะเอาจริงๆนี่ คุณผู้ชม ผมได้มาละลาลิเลลาลาเลลาสองตัวนะ skill การอ่านชื่อ Brainrot กูถือว่า top form จริงๆ no ไม่จริง เราสามารถอัปเกรดเชือกได้ no อัปเกรดเลย นี่ มึงเจอกู โอ้โห นี่อัปเกรดเลยวะเนี่ย เจ็ดจุดห้า M แม่งอย่างแพงเลยว่ะ ถามว่าตอนนี้เราทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องไปหาสัตว์เพิ่ม Let's go โบลาลีนาคาปูชิน่ามานี่มา
Ballerina Cappuccina.
เจอกูเจอพี่ดึง เฮ้ย โอ้ โอ้ no สู้ไม่ได้เลยอืมล้มหน้าคว่ำไปดี หรือว่ากูซื้อ anyway วะ ไม่เอาไม่เอา นั่นก็โกงไป คุณสอง growth แบบถาวร เฮ้ย ถาวรจริงเหรอ ผมไม่รู้มันถาวรจริงไหมแต่มันเก้า Robux เองอะจัดไป สุดยอด แล้วนี่เขาหลอกขายอะไรกูอีกเนี่ย คือ Legendary Pack หูได้เงิน ห้าพัน ล้านเลยเหรอ เกินไปไหมอะคือคือกูคือกูเพิ่งเล่นเองนะเว้ย กูได้ทุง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 ยังยังยังคุณผู้ชม ถ้าผมแบบเติมตอนนี้เลยมันก็จบเกมแล้วกูมันไม่ต้องเล่นไรฮะ No Bombardiro
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante.
Crocodilo เย skill การอ่านชื่อกูผมว่าแม่งมีปัญหา ไม่ไหวว่ะกูอัพก่อนอัพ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 กูไม่แคร์ละ Reduce cooldown reduce คูณเข้าไปด้วยอะผมได้องุ่นมาองุ่น XP แค่แบบสองร้อยสิบเจ็ดโคตรกากเลยว่ะ เอาไปเอาไปกินไป นี่ ผมว่าผมเก็บ fruit จากพวกนี้ดีกว่า XP เยอะไหม โอ้ นี่มันทุเรศมากกว่าที่คิด เจ็ดสิบหก XP กากมาก อย่างนี้มันไม่โตสักทีอ่ะคุณผู้ชม ปั๊ม fruit ปั๊ม fruit อืมไม่ไหวแล้ว auto clicker นี่แหละ สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่มาช่วยกู จัดไป ผมซื้อไปแล้ว อ่า โอเค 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 เยี่ยมเลย อย่างน้อยๆเรามีปุ่มช่วยคลิกแล้วคุณผู้ชม นี่น่าจะถือว่าเป็น game pass ที่ทรงคุณค่าจัดไปอู้ XP หนึ่งพันหนึ่ง โคตรน้อย แม่งยังไม่แบบเพิ่มเวลเลยห่าเนยอัพเชือกดีไหม โอเค เราอัพเชือกคุณผู้ชม แล้วก็ควรที่จะอัพอันนี้ด้วยคุณผู้ชมครับ จริงๆ เพราะว่ามันจะช่วยเราในการแบบนะ grow offline เนี่ย คือเราจะได้ไม่ต้องไปแบบกดคลิกตรงนี้ด้วย เอาล่ะเลเวลสามผมจับบอลาลีน่าได้ไหม ผมว่าผมน่าจะไหว มานี่ บอลาลีน่าเลยมึงฮะบอผู้ชมกูจะแพ้กูเปิด auto click ดีไหมเนี่ย กูไม่สู้ไม่ได้เลยนะนั่นน่ะ ฝากไว้ก่อน Oh yeah look at this look at this มันจบแล้ว เบรเบรปตะปิม จัดไป เปิด auto click ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณผู้ชม ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เราค่อยๆเป็นค่อยๆไป เอาล่ะ กินเข้าไป กินเข้าไป แล้วเมื่อไหร่มึงจะเวลเพิ่มเนี่ย นี่ผมแบบแม่งเพิ่งยังมีสัตว์เลเวลสามเองถือว่ากากมากแล้วเงินกูไม่พอแล้วเนี่ย หรือว่ากูจะไม่ได้ต้องซื้อ starter pack วะ มันเริ่มแทบจะแบบไม่ไหวแล้ว แล้วนี่มึงปั๊ม fruit ไปถึงไหนละ เอามานี่หกพันเจ็ดร้อยเวลยังไม่อัพสักทีอะแป๊บนึงเจอกู growth คูณสี่ต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ สุดยอด Amazing ซื้อ starter pack ด้วยเลย ดีไหมวะ ผมว่าดี เพราะมัน สี่สิบเก้า Robux เองมันไม่ได้แพงขนาดนั้นคุณผู้ชมครับ นี่ไงมานี่โตปิโตปีเหรอมันอ่านว่าอะไรวะ ตริปิโตปิใช่ไหม ผมว่าน่าใช่ เอาละแม่งเงินกูไม่พอบราคุณผู้ชมผมควรทำไงดี รู้ผมควรที่จะเอามาแทน โอเค แล้วผมก็จะทำการขายเจ้าหมอนี่แทนนะครับ เพราะว่าเงินผมมันไม่พอแล้วอะ Yeah bro this is it this is it แกจะถูกขายนะบัด now มึงไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องมาเล้าหรือ ดู ดูติปิโตปินี่ <laughs> ถึงแม้ว่าเขานั้นจะหน้าตูดแต่เขาให้เงินผมเยอะขนาดไหน ดูไว้เป็นขวัญตา ผมว่าจริงๆ ผมควรที่จะต้องอัพของพวกนี้ว่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ใช่ผมควรที่จะอัพของพวกนี้ เนี่ย โดยเฉพาะอัพ fruit ตรงเนี้ย มา คอนยักษ์จัดไป yes เบลาลีนาคาบูซีนาจัดไป เอาล่ะ ผมอาจจะไม่ได้ต้องแบบอัพเวล เธอแบบรัวๆเลยคุณผู้ชม กินเข้าไป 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 ตอนนี้สิ่งที่ผมทำได้นะครับ คือการเก็บเงินแล้วก็ปลดล็อก pot ต่อไป แล้วทำไมผมได้เงินมาเยอะจังเลยวะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ ผมว่ามันได้เวลาแล้วที่เรานั้นจะไปจับ Brainrot ตัวอื่นลาลาเลลาลาเลลาลาผมว่าผมน่าจะจับตัวนี้ได้ว่ะ มันต้องมีแบบให้ผมกด E ว่ะ โอเคกด E มาผมว่าตัวนี้จับได้ โห จับยังลำบากเลยอะ bro come here ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะ remove เขาในเร็ววันไม่ต้อง มึงมานี่ อี โอ้โห ยังกากแต่ไม่เป็นไร เราค่อยๆที่จะอัปเกรดเขาได้ ตัวใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น โอ้ ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมละ เยี่ยม เปลี่ยนร่าง เปลี่ยนร่าง สวย อู้ คุณผู้ชมดูนี่ ส้มแบบ shiny XP ให้ สองจุดหนึ่ง ล้าน ถ้าเกิดผมให้บอลาลีน่าไป เขาควรที่จะต้องแบบกลายร่าง เดี๋ยวดูนะ กลายร่าง อ่า เป็นซีปิโตปิ อาหาร อาหาร เอาล่ะ ผมอัพก่อนเลย ของพวกนี้จำเป็นนะครับ จำเป็นต่อการดำรงชีวิตกูมาก อ่า โอเค ตอนนี้ผมเก็บเงินได้เอ่อสิบเจ็ด ล้านนะครับ ผมสามารถขยายโซนด้านหลังได้ สุดยอดมาก Buy Lyrics here Oh no wow ราคามึงนี่แบบ เออระดับ billion ทั้งนั้นเลย จริงๆเราสามารถจ่ายเป็น Robux ก็ได้นะครับ แต่ว่ายังยังยังผมยังไม่คู่ควรกับสิ่งที่เรียกว่า relic แต่คุณรู้ไหมว่าผมนั้นคู่ควรกับอะไร ผมคู่ควรกับ lasso อันใหม่ต่างหาก เชือกวิเศษ เอาจริงๆ คือเราจำเป็นที่ต้องมีแบบระดับ สิบ บี ในการปลดล็อกพล็อตต่อไป ซึ่งกูไม่มีไง อืม มันจะพอเป็นไปได้ไหม ถ้าผมนั้นเป็นหลอยเงินคนอื่นเขา คนพวกนี้เขาเล่นกันได้ยังไงวะ กูแม่งยังจนที่สุดในเซิร์ฟอยู่เลยเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อ เล่นมาครึ่งชั่วโมงแล้วยังสู้ใครไม่ได้เนี่ย โอ้ไฮหวัดดีเพื่อน โอ้ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลยเพื่อน ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลย เราไม่มีอะไรที่จะให้นายจริงๆ ดู ดู ดูของพวกนี้ เราแม่งแบบเกรดต่ำสุด Shiny Shield Melon โอ้ ผมว่าถ้าผมให้ไปเนี่ย น่าจะอัปเกรดไปแบบหลายเวอร์ชันเลยว่ะ โอ้ โอ้ ระดับ mythic โอ้ my god เฮ้ยจู่ๆกูโคตรรวย อ้า กินครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิตเลย คุณผู้ชมครับ เจ้าหมอนั่นเปลี่ยนชีวิตผม เปลี่ยนจากคนที่แบบตกอับจนถึงจุดขีดสุด เขาให้ผลไม้กูมาแค่อย่างเดียว แล้วพอกินเข้าไปปุ๊บกูรวยเลย ผมได้จิราฟา
Giraffa Celeste, Viaggio Agreste,
คา ซิเลสเต oh my god เป็นเกียรติมาก
Dans la
ผมจะไม่มีวันลืมชื่อคุณเลยเทอรี่จีสเอาจริงๆมันเหมือนกับผมแม่งเติมเงินเลยนะเว้ยทั้งนั้นที่กูแม่งไม่ได้เติมเงินแม้แต่บาทเดียวคุณผู้ชม ดูดิ ผมลืมไปได้ยังไง ผมสามารถปลดล็อกของพวกนี้ได้ทั้งหมด อย่างนี้ไม่ต้องเล่นแล้ว โอ้ yes yes เฮ้ยโอ้คุณซื้อผิด เฮ้ย แต่เงินก็ไม่แทบจะไม่ลดเลยนะ oh my god คุณผู้ชมดูนี่ ฉันซื้อแทบจะทั้งหมดเลย เพราะผมผมสามารถซื้อตัว T ได้ไหม T นี่แม่งไม่น่าซื้อได้วะเพราะมันเป็น เอส ที Champion Statue จัดไปเพิ่ม buff เยี่ยมเพิ่ม buff ดูจากสภาพแล้วเขาแม่งไม่น่าจะต้องการเลยแล้วมั้งเทอรี่จีเนี่ย ดูดิ ผมว่าเขาไม่ต้องการอะไรในชีวิตเขาละ คือแบบผมพูดจริงนะ ด้วยความที่ว่าเขาแม่งแทบจะมีทุกอย่างในเกมแล้วว่า ไม่ต้องห่วงเลย ผมมาใช้เงินทั้งหมดนี่ อย่างคุ้มค่า และคุ้มค่าที่ผมพูดถึงนั้นกูยังไม่รู้เลยว่ากูทำอะไรบ้าง แต่ไม่เป็นไรทุกอย่างมันคุ้มค่าแน่นอน Diamond Potato โอเค ผมว่าเราสามารถอัปเกรดไอตัวพวกนี้ได้ละ นี่ไงล่ะ คาปูคาปูชิโนอาซาซิโนเฮ้ยผมชอบนะ
Capu Capu Cappuccino Assassino!
ผมชอบมากเลย นี่ล่ะโอ้โห สุดยอด ผมมองว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปหาตัว Brainrot มาเพิ่มเนี่ยคุณผู้ชมของแค่นี้มันไม่พอหรอก ผมพูดจริง เป็นทุงทุงทุงละยังถือว่ากากกว่าดิไม่ถือว่ากากกว่าดิเอาล่ะผมอัปเกรด เชือกของผม เชือกคล้องใจ สุดยอดหกร้อยที โอเคเงินกูเงินกูเริ่มจะไม่มี เฮ้ยหรือว่ายังมีไว้คือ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 เงินมันต้องแบบเยอะมากๆแน่เลยคุณผู้ชม คือแบบมันเป็นระดับ เอส ที อ่ะ ผมไม่รู้ว่า เอส ที คืออะไร เอาจริงเชือกเลเวลสิบสองเนี่ย ผมว่าผมจะต้องจับตัวที่มันแบบเจ๋งๆได้แล้วว่ะ ผมสามารถจับบูมบูมบีนี่ได้ไหม ผมว่าผมน่าจะจับได้แต่ว่า มันก็ไม่ได้บวกอะไรเยอะขนาดนั้นอะ อ่ะลองจับดูนะ จับได้จับได้ มานี่มานี่มานี่แกจะต้องมาอยู่ตรงนี้ yes โอเค Oh my god คุณผู้ชมเงินผมลดไปหนักมากตะกี้ผมอัปเกรดเชือกอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วตอนนี้กูกำลังจะจน แย่ละ คุณผู้ชม ผมลงทุนไปกับการอัปเกรดเชือก หนักมากๆ maybe นะครับ maybe เราอาจจะเป็นที่ต้องหาตัวเทพๆแล้วก็จับเอาแล้วอ่ะ นี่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 ตัวนี้ ผมว่าผมน่าจะจับไหว ไหนดูดิ ไหวไหมวะ เฮ้ย ไหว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 มานี่มานี่มานี่ กูไม่รู้แหละ ว่ามันนั้นแบบให้เงินกูเยอะไหม แต่ว่าตอนนี้ผมต้องการสัตว์เลี้ยงเพิ่ม มานี่ มันแค่ระดับ epic เองอะ ของพวกนี้มันระดับ epic ระดับ rare บางทีนะครับ เราอาจจะเป็นที่ต้องแบบจับระดับ legendary ขึ้นไป จับตัวนี้ได้ไหมบอมบาดีโล จัดไปจัดไปจัดไป อ่า ตัวนี้ generate เงินให้เราระดับ trillion ละ มานี่ ถ้าจะเอาให้ดีนะครับ เราจะไม่ต้องมีตัว mythical แต่ตัว mythical เนี่ย มันแม่งจะออกมาให้กูง่ายๆหรือเปล่า ตาลาเลโลตาลาลา มานี่ ผมว่าผมน่าจะจับตาลาเลโลตาลาลาได้ มานี่มานี่มานี่ ไหวไหมไหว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 มานี่ รู้อะไรไหมทุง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 มึงออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไปเดี๋ยวนี้ นี่มานี่มึงโดนขายเรียบร้อยในตลาดมืดโอ้ เอ็ก พี หกจุดห้า T เหรอ ระดับ trillion อย่างนั้นตัวตุงๆของผมมันแม่งจะต้องแบบแปลงร่างละ โอ้โห แปลงร่างเป็นบูมบูมบีนี่เลย เอาจริงผมว่าเกมนี้มีข้อเสียบางอย่างนะครับ ที่เรียกได้ว่าน่าปวดหัวมากๆเลยคือหน่วยเงิน หน่วยเงินเกมเนี้ยแม่งเฟ้อเกินไปแล้วกูไม่รู้ว่าตอนนี้กูมีเงินเท่าไหร่มัน เอส ที อย่างเงี้ย เท่าไหร่วะแบบล้าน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 เงี้ยเหรอ สมองผมน้อยเกินไปนะครับ ที่จะประมวลอะไรเหล่านี้ <gasps> อู้ดินดินดินดุนมึงมานี่ ผมชอบดินดินดินดุนว่ะ โอ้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 อันนี้แหละ ตัวนี้แหละ ผมว่า this is it this is it หนึ่ง คิว ดี มึงมานี่ มานี่โอ้แม่งยาก ยากนะเนี่ยนี่กูเปิด auto click นะเว้ย กด ช่วยเพิ่ม สวย yes ดินดินดินดุนนี่ เอาละ ผมจะเอามาแทนบูมบูมบีนี่กูซีนี่ เรียบร้อย อ่าเจ้าหมอนี่เลเวลสิบสาม ตัวนี้เลเวลสิบสี่ จัดไป it's good to know อู้ mango สี่จุดสี่ T ถือว่าเยอะไหมผมว่าน้อย แต่รู้อะไรไหมครับ คนที่เออชุบชีวิตผมจากการที่ผมเล่นไม่เป็นแล้วผมตายทั้งเป็น เขาทำให้ผมนั้นมีแรงบันดาลใจในการทำความดีเว้ย เอาละผมจะทำการมอบสิ่งนี้ให้กับเธอ โดยที่เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่ผมให้นั้นเป็นของดีเฮียเก็บไว้เถอะ โอเค เธอเก็บไปแล้ว ผมมองว่าสิ่งที่เธอได้นะครับ มันน่าจะทำให้แบบสัตว์ของเธออัพเวลน่าจะเลเวลสี่เลเวลห้าเองมั้ง แต่อย่างน้อยๆมันก็ดีกว่าตอนที่กูเล่นครั้งแรกอะโอเคป่ะ กว่าจะอัพเวลได้แต่ละเวล โอ้โห พอให้ปุ๊บเขาแม่งได้แบบบูมบูมบี้นี่กูซี่นี่เลย สุดยอดเลยอะเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะจริงๆ Oh my god guys คุณผู้ชมผมต้องระวังละ นะครับ เพราะว่าตอนนี้เงินของผมมันเริ่มล่อยหลอจากการที่ผมกดอัปเกรดมั่วๆแล้ว แต่แลกกับผลไม้ที่เรียกได้ว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ dragon fruit อย่างนี้เหรอ สิบจุดหนึ่ง คิว ที แค่นี้มันอะไรวะเนี่ย ให้ปุ๊บแปลงร่าง <laughs> ให้ปุ๊บแปลงร่างมันเวลสิบสามเลย เฮ้ยทำเป็นเล่นไป โอ้ว้าวตาลาเลโลยักษ์เลย นี่ไง shiny chill melon อันนี้ไง ที่เจ้าหมอนั่นให้ผมอะเฮ้ย บางทีอันนี้อาจจะแบบเปลี่ยนเกมเลย กิน โอ้โหโอเค โอเค โอเค ผมว่าของพวกนี้แหละสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ เอาไป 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 เราให้เลย นี่แหละ นี่เป็นสิ่งที่ master ของเราให้เราแล้วเราแม่งเปลี่ยนชีวิตกูว่าทำไมไม่เอาวะ เอาไปสิถ้าเกิดนายไม่เอาแล้วเราก็เอ่อ jokes on you ฉันเอาไปให้เอ่อ player สี่ห้าหกดูดูดู ดู player สี่ห้าหกรับสิ่งนี้ไป เรียบร้อย แล้วชีวิตของเธอนั้นจะเปลี่ยนไปแบบตลอดกาล นี่ ลองให้ดู อาจจะแบบถึงเลเวลสิบสาม อู้ สุดยอด สุดยอด เนี่ย guys ผมว่าไว้ประมาณนี้ดีกว่านะครับ คือถือว่าตัวเองเทพไหมนี่ผมไม่รู้ หลายคนที่เล่นเกมนี้อาจจะเทพกว่าผมเยอะ แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกเอ่อภูมิใจมากๆ ภูมิใจในหลายสิ่งหลายอย่างที่กูไม่ได้สร้างเอง แล้วก็เอ่อพึ่งคนอื่นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่โดยรวมผมถือว่านี่เป็นเกมที่ดีมาก คุณควรมาลองเล่น